ไปพี่น้องไปเก็บไข่เป็ด มาทอด กินแหลง นี่ผู้เกียร์เงียบเป็ดอ่ะ เขาคอกเป็ดจะว่าก่อน มีใครบ่พ่อ นี่แม่มันครับเลี้ยงไว้กินไข่ทั้งห่านทั้งเป็ด ไปเก็บไข่เลย นี่ครับได้แปดหน่วย พอทอดอยู่ครับไปทอดกันบัดนี้